เบิ่งรอบๆ ร้านกาแฟกลางทุ่งนาครับพี่น้อง นี่เป็นหน้าฮ้านก็มีทุ่งไฮ่ทุ่งนา วิวสบายๆ ไปย่างเบิ่งรอบๆ ครับ ร้านกาแฟเด้อครับพี่น้อง นี่เป็นผู้เฮ็ดสาบัวร่มรื่นครับ บรรยากาศดีครับ สุดยอดเลย นำมาพี่น้อง นำมา ไผสิ <coughs> นั่งไปกินกาแฟฝั่งนี้ก็ต้องนั่งเรือข้ามไปครับ คันอยู่ฝั่งพุ้นก็ย่างมาได้เลย หม่องนั่งกินกาแฟเพิ่นก็ โอ้ สุดยอด เป็นบ่อบัวนะครับเนาะ หม่องโรงกาแฟเพิ่นครับ ห้อมล้อมไปด้วยทุ่งไร่ทุ่งนา